สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ สามสิบเจ็ด นัดรองสุดท้ายประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะลีดไป สามหนึ่ง เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อนจากโรดิโก้ครับ ก่อนที่เจ้าบ้านเอาคืนทีเดียว สาม ลูกรวดจากดีแคนไรซ์ ยาลอดโบเวน แล้วก็มาเนลลานซินี ไบรตันก็เปิดบ้านเอาชนะซัมตันไป สามหนึ่ง ได้ประตูจากอีวานเฟอร์กูสันครับเหมาไปสองอีกลูกมาจากปาสกาโกรส ส่วนทีมเยือนได้หนึ่งประตูจากโมฮัมเหม็ดเอลยูเนซี ส่วนแมนซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป หนึ่งศูนย์ จากคูเรียนอาวาเลส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้ที่คว้าแชมป์ไปแล้วครับก็อยู่อันดับหนึ่งคว้าแต้มเพิ่มไปเป็น แปดสิบแปด คะแนนไบรตันอยู่ที่หกมี หกสิบเอ็ด เชลซีอยู่อันดับที่ สิบสอง มี สี่สิบสาม เวสต์แฮมอยู่อันดับที่ สิบสี่ มี สี่สิบ ลีดส์ยูไนเต็ดโซนตกชั้นครับอันดับที่ สิบแปด มี สามสิบเอ็ด ส่วนซาแธมป์ตันก็ตกชั้นไปแล้วหลังบวยครับมี ยี่สิบสี่ คะแนน ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป สามสิบหก ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ เริ่มที่คืนวันจันทร์นี้ครับ Monday Night ระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้กลางสัปดาห์มีเกมนัดตกค้างครับ คือวันพุธไบรตันจะเปิดบ้านเจอแมนซิตี้แล้วก็คืนวันพฤหัสแมนยูพบกับเชลซีส่วนนัดสุดท้ายของฤดูกาลเกมที่ สามสิบแปด เตะพร้อมกันครับ สี่ทุ่มครึ่งครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาก็จะมีอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับวูฟวิลล่าพบไบรตันเบรนท์ฟอร์ดเจอแมนซิตี้เชลซีพบนิวคาสเซิลคริสตัลพาเลซเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เอเวอร์ตันพบบอร์นมัธลีดเปิดบ้านเจอสเปอร์เลสเตอร์เจอเวสต์แฮมแมนยูพบกับฟูลแลมแล้วก็ซาแธมป์ตันเจอลิเวอร์พูล